ฐานข่มขืนกระทำชำเราเป็นกฎหมายที่มีโทษหนักสุด
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เบิ่งนกสองตัวนี่เนาะ
เมทามีนจำคุกสองเดือน แล้วก็ยังเพิ่มโทษตามประมวล
นกสองตัวอาจจะเป็นนกหยังน้อ ข้าพเจ้าก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชม
ถูกตัดสิน อันนี้ก็แปลว่าเพิ่มโทษเข้าไป
นกกระจอกก็บ่แม่น มันตัวใหญ่กว่านกกระจอก
สิบปี ใช่ไหม
นกเขาก็คือสิบ่แม่น มันก็น้อยกว่านกเขา
ฐานเสพยาเนี่ยจำคุกสองเดือนกับยี่สิบวันค่ะ
จำเลยรับสารภาพลดครึ่ง
เนาะ อันนี้ครับเจ้าอยู่ที่
แล้ว
กรุงเทพมหานคร
แต่คดีก็จะอยู่ในขั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับ แต่
อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเนาะ
ห้าปี
อ่า อยู่แถวสุขุมวิท
เดือนสิบวัน
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละ
คดีก็ห้องเดียว
ถือว่านกแถวนี้หลายสมควรเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โทษในเรือนจำพิเศษธนบุรีนะคะ
เช้ามามันก็มา
เขาเคยก่อจนเป็นเหตุให้ได้บวกเพิ่มโทษเข้ามา
อืม เห็นบ่ นี่แหละแถวนี้นี่แหละ
อายุสิบขวบเมื่อตอนปีห้าหกค่ะ
นี่ไง ศาลก็เพิ่มโทษ
ค่ะ
เรียกว่าเพิ่มโทษหนึ่งในสาม
เช้าเนาะ
อัยการยื่น ค่ะขอให้เพิ่มโทษเพราะว่าทำผิดซ้ำในระยะเวลาไม่ถึงห้าปี
ปิดท้ายไปที่
อยู่บน
ขออนุญาตพาไปดู
ระเบียงห้องนอน เนาะ
ชีวิตพลายทองเงิน แต่มันล้ม ต่อหน้าต่อตาแบบนี้
นกอยู่แถวนี้หลาย สมควรเนาะ มักบินไปบินมายามมื้อเช้าของธรรมดานกมันก็ออกมา งอยค้อนก็ว่าแม่น มันบ่มีค้อนแล้วมันก็ งอยอะเนาะ ผนัก เนาะ ผนักระเบียงหั้นแหละนี่ อันนี้มันแม่น้ำ อันเหลียวเห็นนี่อาจจะเป็นแม่น้ำ อาจจะเป็นคลอง คลองหยังน้อ คลองตัน คลองหยัง คลองอันพระโขนงบ่หยังนี่แหละเนาะ คลองพระโขนง ข้าเจ้าก็จำบ่ได้ เคยไปถ่ายคลิปเทื่อหนึ่ง แล้วลืมอีกแล้ว สิเป็นคลองพระโขนง เนาะ คลองพระโขนงมันก็วนไปวนมา รอบไปรอบมาอยู่แถวสุขุมวิทนี่แหละ อันนี้มันถือว่าเป็น เขตพระโขนงเด้อท่านผู้ชมเนาะ เขตพระโขนงเด้อ สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนี่คือเขตพระโขนง ต่อไปข้างหน้าพุ่นก็แม่นรามคำแหงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางหน้า กล้องข้าพเจ้านี่ หน้าจอภาพนี่แม่นพระ อ่า รามคำแหง ข้าพเจ้าก็เคยมาพัก อันโรงแรมมันจะมีรถรางไฟฟ้า อาจจะมีรถรางไฟฟ้า อัน อัน อันนี้รถรางไฟฟ้านะ ตรงไป อนุสาวเออตรงไปสนามบิน เนาะ สุวรรณภูมิบ่อย่างนี้แหละรถรางฟังก็มีหลายรถรางไฟฟ้าเนาะ แถวนั้นน่ะ เขาเจ้าก็เคยไปพักอยู่โรงแรมอีหยัง เวกัสอีหยังนี่แหละพอดีรถรางไฟฟ้ามันแล่นผ่านใกล้ๆ เนาะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพ่อใหญ่เนี่ยก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคุณพิชิตเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ด้วย วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือ คุณลุงพิชิต เอาเจ้าพายทองเงินออกไปเลี้ยงตามปกติ
เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมให้เบิ่งนะบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้เวลา เจ็ดโมงยังเนาะ สิมาพอดีแดดก็กำลังออกเนาะอยู่กรุงเทพมหานคร เนาะ กรุงเทพมหานครนี่นะ
งานกรุงเทพมหาชาติที่ร้อยเอ็ดเมื่อไม่กี่วันก็ยังดูแข็งแรงปกติอยู่
ระเบียงถ่ายมาจากห้องเนาะ ห้องมีระเบียงออกไปแต่ว่าออกบ่ได้เขาเจ้าก็ใส่ล็อกเขาเจ้า มันระเบียงนี่มันเป็นจุดอันตรายหั้นแหละครับแขกคนมานอนที่ออกไปก็ไปตกในระเบียงมันบ่ได้มี อิหยังกันไว้เนาะ นี่ค่อยว่า ประตูออกระเบียงเพิ่นก็ต้องกันไว้แหละเพิ่นก็ต้อง ใส่กุญแจล็อกไว้บ่ให้แขกคนที่มาพักนี่ออกไปนอกระเบียงได้ เนาะ นี่แหละกรุงเทพมหานครยามเช้าๆท่านผู้ชม ข้างหน้าเป็นหนทาง หน้าเป็นหนทาง เนาะ หนทางอันนั้น สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนั่นละด้านหน้านะ แล้วก็ข้ามคลองไปคลองอย่างนี้แล้วเขาเจ้าก็ลืมคลองตันเนาะ คือว่าคลองพระโขนงสองอันนี้แหละ เนาะ ข้างหน้าก็เป็นคอนโดมิเนียมทรี ทรีคอนโดมิเนียม บ่นก นกนี่หลาย จะเป็นจุดหนึ่งเด้หนทางเนาะ จะเหลียวเห็นหนทาง นี่ละหนทาง นี่ละ อาจจะว่าซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะ ซอยแต่ว่ามันหนทางสี่เลนนะซอยก็ได้ สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนี่นะ
Build to Build เป็นบริษัทที่คุณแม่แนะนำค่ะ บ้านหลังแรกของเราก็สร้างกับ Build to Build ค่ะ
คือบ้านหลังเนี้ยเขาออกแบบได้อย่างไม่ฝันเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดคิดถึงการที่ให้ Build to Build สร้างบ้าน
ชีวิตเรานะคะอาจจะสร้างบ้านได้เพียงแค่ครั้งเดียว และนี่ก็คือเหตุผลที่เราเลือกสร้างบ้านกับ Build to Build ค่ะ
นี่เป็นซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สู่จุดหมายใหม่ที่มั่นใจกว่า Hyundai Creta Meet Your Next
เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชม คือทางด่วนเด้อ ใกล้ๆพุ่น ทางหลังตึกตัวนี้ทางด่วน ทางด่วน ทางลอยฟ้าเป็นทางด่วน
แล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
โฮมโปรซูเปอร์เอ็กซ์โปแรงห้ามพลาดซุปเปอร์ดีลลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซุปเปอร์แบรนด์ลดเพิ่มสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ซุปเปอร์โฮมการ์ดสี่ต่อ ต่อที่ หนึ่งซุปเปอร์คูปองสูงสุด สองพันสามร้อย บาท ต่อที่ สองซุปเปอร์ดิสเคาน์สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อที่ สามซุปเปอร์พอยต์สูงสุด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แรงสุดโอนคะแนนได้ ต่อที่ สี่ซุปเปอร์วอลเชอร์สูงสุด สองหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่โฮมโปรทุกสาขาและออนไลน์เงื่อนไขเป็นไปตามวัตถุประสงค์กำหนด
ซอย ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้นะ
ผมขอ
แนะนำเซรั่มไฟเบอร์ใหม่ มีใยอาหารเพิ่มสารในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อร่อยซ่า
สุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นิวฟามิพลัส ยาเม็ดวิตามินบีรวมและยีสต์คลื่นฟรีป้องกันการขาดวิตามินบีรวม เช่นโรคเหน็บชา โรคโลหิตจาง โรคขาดวิตามินบี นิวฟาวิตพลัส ความห่วงใยจากนิวเจริญฟาร์มาสูติคอล
เลือกไดกิน เลือกเทคโนโลยีอากาศสะอาดระดับโลก Self Hygiene Booster พร้อมไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัส เลือกไดกินตัวจริงระดับโลก
Perfecting the air ไดกิน ช่วงเรียนลูกหน้าสัมผัสแบบนี้อดใจไม่ไหวส่งจุ๊บ